มา ใครเริ่มก่อนดีเต้ยลองชูป่ะ ชุบเริ่มก่อนเลย
เริ่มเทิร์นจั่ว เบอร์เซ็ต
เบิร์ดเซต
เทิร์น
Start step Call step Draw step Main step ศาลเจ้าแห่งสิบสองจักรพรรดิเทพ จบ turn
Start Call step Draw step Main step เทิร์น
Start step Call step Draw step Refresh step Main step อัญเชิญโคเรออน สลับคอกับ Nexus Magic Emperor Draw จั่วการ์ดจาก deck สองใบ จากนั้นเปิดไปบนสุดสองใบ ถ้าเป็นการ์ดเขาเจ้าสมิง จะสามารถนำขึ้นมือได้ นำขึ้นมือหนึ่งใบ ใบนี้ให้ทิ้ง โคเรออนปรับเลเวลให้เป็นเลเวลสองโดยบวกคอหนึ่งเม็ดจบ turn
Call step Call step Draw step Main step อัญเชิญฟ็อกไก่สี่เม็ด
ยังไงต่อครับ ยังไงต่อ
ฟ็อกเลเวลสองแอทแทคสเต็ปเมื่อโจมตีนอนหนึ่งตัว
รับด้วยพลังชีวิต ด้วยความสามารถของ Nexus ทำลายฟ็อกทำลายสปีดที่ พี พี ไม่เกิน เจ็ดพัน ถ้าเกิดเสีย life
ฮะ
ทำลายฟ็อก
เชิญ
Start step Call step Draw step Refresh step Main step อืม อัญเชิญ รอเทนเนอร์ ลดเลเวลโคไดออนให้เหลือแค่เลเวลหนึ่ง ใช้ความสามารถของโคไดออน ถ้าจะอัญเชิญการ์ดสิบสองจากประเทพ การ์ดที่มีคำว่าจากประเทศ cost ในมือจะลดลงหนึ่ง จ่าย cost แค่หนึ่ง อัญเชิญ จากประเทพมายาเซมูเรียสลงมาที่เลเวลสอง Attack Step เซมูเรียสโจมตี ใช้ความสามารถมาโจมตี ส่งโซคอไปพลังชีวิต ความสามารถซิลทำงาน บวก บี พี หนึ่งหมื่น แล้วก็ได้คอวายหนึ่งเม็ด บี พี หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
รับพลัง
จบ turn
Start step Call step Draw step Refresh step Main step
มือห้าใบ
อัญเชิญ สิบสองจักรพรรดิเทพแห่งทิงแม่ออเดชิป
เริ่มก็มาเลยว่ะ
เลเวลหนึ่ง จบเทิร์น
Start step Call step Draw step Refresh step Main step ลดเลเวล Nexus ให้เหลือแค่เลเวลหนึ่ง อัญเชิญ Imagine Brave เทพมานาคี เทพมานาคีทำการ Brave กับเซมูเรียส Brave ข้างขวา ให้ call หนึ่งเม็ดกับ Draw Trainer ปรับเป็นเลเวลสอง Attack Step เซมูเรียสทำการโจมตี ใช้ความสามารถเมื่อโจมตีของเซมูเรียสตอนนี้ seal อยู่ ได้รับ call ไวหนึ่งเม็ดที่ตัวเองพร้อมกับบวก วี พี หนึ่งหมื่นด้วยความสามารถของเทพมานาคีทำลายกอเลียชิปเพราะ วีพี
เมื่อ
ไม่เกินเซมูเรียสจะสามารถทำลายได้ Double Symbol
รับไลท์ เมื่อโซไลท์
มา
เริ่มทำงาน สิบสองจากประเทศเป็นฉลูอวารไบซัน ซิล
เอฟเฟกต์อะใช่ปะ
ใช้เก็บได้ก่อนได้ตัวไหน
ได้แค่ใบเดียวโคเลออน
ตัวนั้นแหละ
จบเธอแล้ว
ลอส คอส ดรอส รีเฟสเต็ป เมสเต็ป เบิร์สเต็ป มีกี่ใบเนี่ย
มีมือห้าใบ
จ่ายหกเม็ดอัญเชิญ แมมโมอีจิส ได้ขอห้าเม็ด
โอเค
อัพเลเวลออร์ไบซันไปเลเวล สูงสุด จากนั้นจ่ายสองเม็ด เน็กซัสทำให้มันก็ทานวอชิป จบเทิร์น
Start step Call step Draw step Refresh step Main step ถอด Imagine Brave ใช้ความสามารถของ Nexus ถ้าทำการเรียกการ์ดจากประเทศที่มี call ตั้งแต่แปดขึ้นไป คอจะลดลงหนึ่ง จ่ายสามเม็ด อัญเชิญสุดยอดสิบสองจากประเทศ Excessive Formula Level หนึ่ง Semurias Excessive Formula Imagine Brave ซ้ายกับขวา Attack Step Excessive Formula ทำการโจมตี ใช้ความสามารถเมื่อโจมตี ของ Excessive ตอนนี้ซิลอยู่ตัวเองถือว่าเป็นเลเวลสูงสุด และด้วยความสามารถนี้ต่อจำนวนการ์ดจากประเทศสิบมงกุฎในสนาม สามารถทำลายสปิริตคู่แข่งได้หนึ่งตัวตามจำนวนนั้น ตอนนี้มีอยู่สามใบ แต่ว่าเลือกทำลายได้แค่ใบเดียว ทำลายเมโมอีจิส
ใช้ความสามารถของออร่าไบซัน สปีดเผาจากประเทศรูปแบบคุณภาพ ไม่รับเอฟเฟกต์ใดๆ
ด้วยความสามารถของเทพมานาคี ขอทิ้ง burst หนึ่งใบของคู่แข่ง ด้วยความสามารถนี้สปิริตสีแดงทั้งหมด ไม่ดิ สปิริตทั้งหมดในสนามจะบวก บี พี ห้าพัน บี พี สี่หมื่น
แฟตทำงาน เมอร์บาเรีย เสื่อมสภาพสองตัว ในเทอนี้ไม่ได้ความเสียหาย จากสปิริตคอสสี่ขึ้นไปรับไลท์
จบ turn
สตาร์สเต็ป คอสเต็ปดรอสเต็ป รีเฟรชสเต็ป จ่ายสามเม็ดอัญเชิญสิบสองจากประเทศพีแม่กอเลชิป เลเวลสอง อัพเลเวลอาร์อาร์รันไบซันเลเวลสาม อัพเลเวลเน็กซัสเลเวลสอง อัพกอเลชิปเลเวลสูงสุดเลย แอทแทกสเต็ปกอเลชิปโจมตีเซฟฟอร์มาไม่ถูกบล็อก
แฟลชชาร์มิงเมจิก Battle Break ด้วยความสามารถนี้ใน turn นี้สปิริตที่มี cost เอ้ยที่มี call หนึ่งเมตรจะไม่สามารถโจมตีเข้า life ได้ จากนั้นด้วยความสามารถถ้า seal อยู่ ส่ง call วอลสปิริตทั้งหมดให้เหลือหนึ่ง ลง reserve call ทั้งหมดให้เหลือหนึ่ง ตัวที่เหลือหนึ่งจะไม่สามารถโจมตีเข้า life ได้ รับด้วยพลังชีวิต
จบเถอะ
Start step Call step Draw step Refresh step Main step นี่ต้องแท้ไปใช้แล้ว นี่นี่ไงมีเสียงรถด้วย อัญเชิญ Accelerate Accelerate ลงมาที่เลเวลหนึ่งใช้ความสามารถเมื่อเชิญ Accelerate ทำลาย Nexus Semulius ปรับเลเวลให้เป็นเลเวลสูงสุด Attack Step Excessive Formula ทำการโจมตี ใช้ความสามารถ Excessive Formula ถือว่าเป็นเลเวลสูงสุด และด้วยความสามารถนี้ ขอเลือกทำลาย Goliath Ship
ช่วงคำว่ากอลิชิประหว่างสื่อไม่รับเหตุผลใดๆ
โจมตี
แฟตทำงาน เมอร์บาเรีย เห็นภาพสองตัว ตัวนี้ครับ ตัวนี้ ในเทอนี้ไม่ได้ความเสียหายจากสปิริตคอสสี่ขึ้นไปรับไลท์
จบ turn
Start step Call step Draw step Refresh step Main step Up level อาร์มาสั้นเลือกสูงสุด เลเวลคอลเลชิพเลเวลสูงสุด จากนั้นใช้ความสามารถ Excel Main เปิดสาม ด้านหนึ่งใบขึ้นมือได้เมื่อกี่ใบเอ่ย
มือมีสี่ใบ
นำไซส์อูเนโอขึ้นมือที่เหลือทิ้ง จ่ายหนึ่งเม็ดอัญเชิญไซบูมเลโอ เลเวลสอง
อื้อหือ
อัพไซบูมเลโอเป็นเลเวลสามเลย Attack Step ไซบูมเลโอโจมตี
อย่างตึงเลยนี่หว่า
ใช้ความสามารถไซบูมเลโอ เลเวลระหว่างสี่เลเวลสามสปีดสีขาวบวกเจมหนึ่งเม็ดทั้งหมด
บวก gem หนึ่งเม็ดทั้งหมดใช่ปะ
ใช่
ก็ว่าตอนนี้ gem สองเม็ดทั้งหมดเลยใช่ไหม gem สองเม็ดทั้งหมดเลยเหรอ ค่าอย่างนั้น หนึ่งสอง Accel X Pass ทำลายสปิริตและ ultimate ที่มี gem เนี่ยสองเม็ดขึ้นไปหนึ่งตัวคู่แข่ง ทำลายกอเรชิป ด้วยความสามารถนี้จั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าในสนามเรามีการ์ดของจักรเทพอยู่จะสามารถอัญเชิญได้แบบไม่เสีย cost อัญเชิญ X Pass X Pass ลงมาที่เลเวลสอง จากนั้นเลโอรับด้วยพลังชีวิต
เลือกอวารอนไบซันไซบูมเลโอฟื้นสภาพ
สอง Flat X Pass อีกรอบหนึ่งด้วยความสามารถนี้ทำลายไซบูมลีโอ draw การ์ดหนึ่งใบ อัญเชิญเลเวลหนึ่งรับด้วยพลังชีวิต
จบเทิร์น
Start step Call step Draw step Refresh step นานี้เล่นได้ตึงจริงๆนะเพื่อน
ไอ้ครับ
แน่นอนอยู่แล้วถ่ายคลิปทั้งที Main step X Pass ปรับเลเวลให้เป็นเลเวลสูงสุดทั้งคู่เลย เลเวลสูงสุดเลเวลสาม Soul Core กับ X จากนั้น Simulius ปรับเลเวลให้เป็นเลเวลสูงสุด Attack Step X ทำการโจมตี ใช้ความสามารถโจมตีของ X ส่ง Soul Core ให้กับพลังชีวิตด้วยความสามารถซิลนี้ เขาเลือกทำลายอวารอนไบซัน
รับละ
โอเค โอเคครับทุกคนจบแล้วนะฮะ